สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำวิธีการต่อไฟ ลูกลอยไฟฟ้านะครับ สำหรับที่ใคร ที่ยังทำไม่เป็นนะครับแต่อยากทำเองที่บ้าน ก็ ทำตามดังนี้เลยครับแต่อย่า ก่อนทำก็อย่าลืม ปิดไฟปิดปั๊มปิดน้ำให้เรียบร้อยก่อนเพราะ มันมีประโยชน์มากและเป็นความปลอดภัยสำหรับตัวคุณเองนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่ยัง ไม่เคยเห็นหรือว่าเพิ่งจะเคยเห็นก็ วันนี้จะอธิบายให้ฟังครับอันนี้คือ หน้าตาลูกลอยไฟฟ้า ลักษณะนี้ อันนี้เป็นรุ่นเก่า รุ่นนี้ก็อยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่หลังให้หลัง อันนี้คือรุ่นใหม่วันนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นฝาครอบมัน แล้วถอดออกมานี่ครับ พอถอดออกมาเสร็จปุ๊บก็จะเจอปุ่ม น็อตสองตัว รูน็อตสองตัว ก็ ฝั่งนี้ก็จะมีอีกสองตัว นะครับ เนี่ย อันนี้คือน็อตสองตัว กับรูน็อตสองตัวก็ความหมายเดียวกันคือ สลับเต็มตัดนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเต็มตัด แต่ถ้าเราอยากให้ น้ำแห้งตัดเราต้องเอาตัวนี้ เนี่ยเอาเข้านี่เลย อันนี้คือน้ำแห้งแท้งมันจะตัด ไม่ให้ปั๊มทำงานเพื่อกันปั๊มมันร้อน ถ้าจะให้เต็มตัดก็ต้องตัวนี้ แค่นี้เอง ง่ายมากๆเลยครับท่านผู้ชม ง่ายไหมล่ะง่ายๆตัวเก่าก็เหมือนกันนี่ ตัวเก่าก็จะมีเนี่ย อันนี้คือเต็มตัด เต็มตัดนะครับ อันนี้คือแห้งตัด เนี่ย สลับข้อน็อต หรือตัวนี้ก็ได้ แค่นี้เองครับง่ายมากๆเลย ไปไปดูกันต่อ อันนี้เข้าสายไหนเข้าเส้นไหนก็ได้นะครับท่านผู้ชมจะไม่จำเป็นต้อง ตามสีตามสายนะครับ มันมีแค่สองสายรับรองไม่มันไม่ผิดแน่นอน ใช่ไหมอ๋อ เราใส่สายไฟเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็ปิดฝาครอบเข้าไป ส่วนตัวในถัง แล้วก็ ผูกเชือก นี่ แล้วก็เอา ลูกตุ้มสีส้มตัวแรก นั่นคือระดับน้ำที่เราต้องการ พอตัวที่สองมานั่นคือตัวช่วยตัวลูกตัวแรกให้มันตัด แค่นั้นเองครับง่ายมากๆ